หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
พบเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่บินออกจากเมืองลิเวอร์พูลของเราไปแวะที่เมืองมิลานก่อนที่จะออกเดินทางไปที่กรุงมาดริดต่อในช่วงเช้าวันนี้ตามลำดับซึ่งคาดหมายกันว่าน่าจะเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปและรวมไปถึงตัวของทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราหลังจากเขามีการเดินสายไปพูดคุยกับผู้จัดการทีมที่อยู่ในรายชื่อแคนดิเดตที่มีโอกาสจะเข้ามาคุมทีมต่อจากทางอาร์เนอร์ สล็อต ขณะเดียวกันก็ยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าตัวของทางสล็อตเองในตอนนี้กำลังมีการออกมาเรียกร้องให้ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราให้มีการออกมาขอโทษขอโพยกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมขอโทษต่อสโมสรและขอโทษต่อตัวเขาเองจากการที่มีการออกมาทิ้งบอมและมีการพูดในเชิงลบต่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราหาไม่แล้วโอกาสที่เขาจะได้กลับมาคืนสู่ทีมของเราก็อาจจะเป็นไปได้ยาก และอีกหนึ่งกรณีกับการที่เราสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานมาได้เมื่อค่ำคืนนี้คนที่คว้ารางวัล Man of the Match อีกแล้วครับท่านก็คือตัวของทางโดมินิกโซบอสไลสตาร์คนดีคนเดิมของเราที่ในตอนนี้เจ้าตัวก็เรียกได้ว่ากลายมาเป็นเดอะแบกอย่างแท้จริงแบกแล้วแบกอยู่แบกต่อแบกไม่มีวันพักกันเลย ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยกับผมแอดมิน Sir-Oh หากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นกันเลยครับเพื่อนๆโดยเริ่มต้นจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งเพื่อนๆเองก็น่าจะรับทราบกันอยู่แล้วว่าทีมของเรามีโปรแกรมการแข่งขันต้องยกพลบุกไปเยือนทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานที่สนามจูเซปเป้เมซ่าหรือซานซีโร่สเตเดียมแล้วเราก็สามารถจะเก็บ3คะแนนสุดสำคัญกลับออกมาจากบ้านของพวกเขาด้วยการซัดประตูโทนคว้าชัยชนะมาได้จากผลงานของทางโดมินิกโซบอสไลในลูกจุดโทษตอนนาทีที่ 88 ของการแข่งขัน ทั้งนี้ในเกมนัดนี้ก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างมากครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมเราที่มีการปรับมาใช้ระบบการเล่นแบบ 4-4-2 Diamond ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแผนใหม่ที่เรายังไม่เคยใช้มาก่อนในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมออกมาทั้งในส่วนของการเล่นเกมรุกที่ก็เรียกได้ว่ามีความดุดันเพิ่มมากขึ้นและเกมรับที่มีความเหนียวแน่นมากกว่าเดิมด้วย อย่างไรก็ตามหนึ่งในนักเตะที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยว่าทำไมทางสล็อตจำเป็นจะต้องปรับหมากของเขาอย่างชัดเจนเพราะมันไม่เหลือตัวเลือกในตำแหน่งตัวริมเส้นอยู่แล้ว เพราะในรายของทางซาร่าก็ถูกตัดชื่อออกไปจากเกมนี้โคดี้กักโปก็มาได้รับบาดเจ็บและตัวของทางเคียซ่าเองก็มีอาการป่วยอีกด้วย โดยเรื่องนี้ตัวของทางสล็อตก็มีการออกมาพูดเอาไว้ระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมดังต่อไปนี้ครับ เฟเดริโกมีอาการป่วยดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยนะแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถจะทำอะไรได้ด้วยสล็อตกล่าวเอาไว้ระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางอินเตอร์ เราจำเป็นจะต้องเกาะติดสถานการณ์ของเขาหากเขาสามารถที่จะฟื้นตัวกลับมาได้ซึ่งตัวของผมทีมแพทย์ของเราก็ไม่คาดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นบางทีก็อาจจะได้ร่วมเดินทางไปในเกมวันพรุ่งนี้ แต่นั่นคือความคาดหวังนะซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตก่อนเกมซึ่งอันที่จริงผมก็นำเสนอให้เพื่อนๆรับทราบกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นแล้วว่าอาการป่วยของทางเคียซ่าในครั้งนี้ทำให้เขาไม่สามารถจะติดทีมช่วยเหลือทีมของเราได้ซึ่งทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคซึ่งก็เป็นสื่อวงในของทีมเราก็ชี้ชัดเลยว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวของทางเคียซ่าไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทีมของเรานั้นเป็นเพราะอาการป่วยจริงๆไม่ใช่ว่าทางสล็อตพยายามที่จะหาข้ออ้างขึ้นมาเพื่อไม่ใช้งานเขาแต่อย่างใด ทีนี้เราจะมาดูเรื่องผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากับฟอร์มการเล่นของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของทางโซบอสไล หลังจากเขานอกเหนือจากการเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับทีมของเราในนาทีที่ 88 ซึ่งหากเพื่อนๆมีโอกาสไปดูไฮไลท์หรือมีโอกาสได้ชมเกมการถ่ายทอดสดก็จะเห็นได้เลยว่าลูกยิงจุดโทษของทางโซโบนั้นเฉียบขาดมากๆครับแม้ว่าทางผู้รักษาประตูของทางอินเตอร์จะพุ่งไปถูกทางแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันมันเอาไว้ได้จนในตอนนี้มันก็มีเสียงเรียกร้องในสื่อสังคมออนไลน์ที่ต่างประเทศเลยว่าเราควรจะมีการปรับเปลี่ยนผู้สังหารจุดโทษของทีมเราซึ่งปกติแล้วจะเป็นในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ในตอนนี้เขาก็มีปัญหาขัดแย้งกับทางอาร์เนอร์สล็อตและรวมไปถึงสโมสรของเราอยู่จึงสมควรที่จะฉวยโอกาสนี้ในการมอบตำแหน่งผู้สังหารจุดโทษเบอร์หนึ่งมาให้กับตัวของทางโซโบแทน และผลงานของเขาในเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของการทำเกมรุกและรวมไปถึงในส่วนของเกมรับด้วยก็ทำให้สุดท้ายแล้วเจ้าตัวคว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขันเกมนี้ไปครองจากการโหวตของทางแฟนบอลเราในชื่อว่า Carlsberg Player of the Match ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่ 5 เข้าไปแล้วครับเพื่อนๆที่ตัวของทางโซบอสไลสามารถจะคว้ารางวัลนี้ในการแข่งขันฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ซึ่งสูงกว่านักเตะคนอื่นใดภายในทีมของเราทั้งนั้น โดยคนที่สามารถจะคว้ารางวัล Man of the Match หรือ Player of the Match ของสโมสรเรามาครองได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ตามมาห่างๆ ก็คือในรายของทางไรอัน กราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมน ส่วนที่เหลือนั้นเป็นคนที่คว้ารางวัลนี้ได้เพียงแค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้น ไล่เลียงมาเลยตั้งแต่แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเรา อย่างในรายของทางครอนอร์แบดลีย์เฟเดริโก เคียซาที่แม้ว่าจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดจำเขี่ยแต่ก็มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน แล้วก็รวมไปถึงตัวของทางฮูโกเอกิติเก้กับทางฟอเรนเวตอีกคนละหนึ่งครั้งด้วย ทั้งนี้เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปเลยว่าสุดท้ายแล้วผลงานของตัวโซโบกับทีมของเราในการแข่งขันซีซั่นนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน เพราะณปัจจุบันเขาได้กลายมาเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับทีมของเราสูงที่สุดถึง 10 ลูกในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยแบ่งเป็นการที่เจ้าตัวทำประตูเองไป 5 ลูก แล้วก็ผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 5 แอสซิสต์เหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นใดภายในทีมของเราทั้งหมด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของตัวแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของเรากันบ้าง หลังจากเมื่อคืนนี้ตัวของทางร็อบโบก็ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทีมของเราสามารถจะเก็บคลีนชีตพร้อมคว้า 3 คะแนนสำคัญออกมาจากทางเนรัสซูรี่ได้สำเร็จ หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว นักข่าวก็เอาไมค์ไปจ่อปากสอบถามกับตัวของทางโรเบอร์สันเลยว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ระหว่างที่เจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Amazon Prime Video ที่ซึ่งตัวของทางร็อบโบก็ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการคว้าชัยชนะเมื่อคืนนี้เอาไว้ว่า มันเป็นผลการแข่งขันที่ใหญ่มากๆเลยนะ เรารู้ว่าเราต้องมาเยือนสนามที่เล่นด้วยยากมากๆ พร้อมกับเผชิญหน้ากับทีมที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดี เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราสู้ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ และต้องกัดฟันต่อสู้ในบางช่วงด้วยซ้ำไป แต่สุดท้ายเราก็มาได้ลูกจุดโทษ การเก็บคลีนชีตได้มีความสำคัญกับเรามากในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ และเราก็ยิงประตูได้ด้วย ดังนั้นมันคือค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีมของเรา และเป็น3แต้มที่ยิ่งใหญ่ เมื่อถูกสอบถามต่อไปเกี่ยวกับประตูที่ทางอิบราฮิมาโคนาเต้ทำได้ แต่ถูกลิฟกลับไป รวมไปถึงทางจุดโทษของทางลิเวอร์พูลตัวของทางร็อบโบก็ได้กล่าวต่อไปว่า ลูกแฮนด์บอลใช้เวลาประมาณ 7 หรือ 8 นาทีเพื่อหาข้อสรุปนะ ถ้าคุณใช้เวลายาวนานขนาดนั้น ผมคิดว่าคุณก็ควรจะยึดตามคำตัดสินภายในสนาม นั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวของผม มันไม่ควรจะใช้เวลานานจนทุกคนต้องยืนรอกันแบบนั้น ดังนั้นถ้าคุณต้องใช้เวลานานแบบนี้กว่าที่จะได้คำตัดสินออกมา ผมคิดว่าสิ่งที่ควรจะทำมากกว่าก็คือการยึดคำตัดสินเดิม ส่วนจุดโทษมันดูบางเบา มันดูไม่ชัด แต่ถ้าจะเป็นตรงอื่นในสนามมันก็ต้องได้ฟาวล์อยู่แล้ว ถือว่าสุดท้ายเราโชคดีที่ได้มันมา แล้วเมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าอาร์เนอร์ สล็อตต้องการผลการแข่งขันแบบนี้หรือผลงานแบบนี้หรือไม่ตัวของทางร็อบโบก็ได้กล่าวว่า พวกเราทุกคนต่างก็ต้องการนะทั้งสโมสรต้องการสิ่งนี้เรารู้ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีผลงานและผลการแข่งขันก็ไม่ดีเพียงพอ ดังนั้นมันสำคัญที่สโมสรแห่งนี้จะต้องอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเมื่อคุณลงเล่นรายการนี้คุณต้องแข่งขันเพราะแฟนบอลคาดหวังว่าเราจะไปได้ไกล เราต้องยกระดับฟอร์มการเล่นของเราเพื่อผ่านเข้ารอบและสร้างโมเมนตัมมันเป็นผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราทุกคน ต่อข้อคำถามเกี่ยวกับการออกมาแสดงความคิดเห็นของตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัวของทางร็อบโบก็ได้ตอบว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างแน่นอนเรากำลังพูดถึงสำหรับผมหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเราแล้วเขาทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อไว้มากมายตลอดช่วงเวลา8 ปีครึ่ง ผมย้ายทีมเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกันกับเขาและเราก็ผ่านทั้งช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ยากลำบากมาร่วมกัน ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันกำลังถูกจัดการอยู่ภายในทีมณตอนนี้เราทุกคนอยู่ด้วยกันและนั่นก็คือสิ่งที่มีความสำคัญในห้องแต่งตัว ผมคิดว่าคุณคงจะได้เห็นมันแล้วในวันนี้นะ แล้วเมื่อถูกสอบถามต่อไปอีกถึงการแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ตัวของทางโรเบอร์สันก็ได้กล่าวว่า มันขึ้นอยู่กับคนอื่นๆนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมแต่ผมชอบการลงเล่นร่วมกับโมซาลาห์และหวังว่าผมจะได้ลงเล่นร่วมกับเขาต่อไป ต่อข้อคำถามสุดท้ายว่าการที่ทางลิเวอร์พูลขยับขึ้นมาอยู่ใน 8 อันดับแรกของทางแชมเปี้ยนลีกนั้นเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างตัวของทางโรเบอร์สันก็ได้ตอบว่า เรารู้ดีว่าการอยู่ในท็อป 8 นั้นมันมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพื่อหลีกเลี่ยงการลงเล่นในการแข่งขันเพลย์ออฟที่จะทำให้การแข่งขันต้องเพิ่มไปอีกถึง 2 นัด ฤดูกาลที่แล้วเราทำมันได้สำเร็จแต่เรากลับไปโชคร้ายในการจับสลากแม้ว่าเราจะจบเป็นแชมป์กลุ่มก็ตาม นั่นคือเป้าหมายของเรานะตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลและมันจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของตัวร็อบโบก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมหลากหลายประเด็นและนักข่าวจากทาง Amazon Prime ก็พยายามจะถามจี้แบ่งออกเป็นเรื่องๆให้เราได้เห็นหัวข้อค่อนข้างที่จะมีความชัดแจ้ง ทีนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆก็รับทราบข่าวกันหมดแล้วว่าตัวของเขาไม่มีรายชื่อไม่ว่าจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงหรือแม้กระทั่งตัวสำรองในเกมการแข่งขันกับทางอินเตอร์มิลานเมื่อค่ำคืนนี้ซึ่งอันที่จริงไม่ใช่แค่เพียงการไม่มีชื่อนะครับเพื่อนๆแต่ตัวของทางซาลาห์ไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาด้วยซ้ำไปแต่ถูกปล่อยให้ต้องแยกซ้อมเดี่ยวอยู่ที่สนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสรในขณะที่บรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขาไปลงเล่นในหนึ่งค่ำคืนที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญมากที่สุดในเกมยุโรปของทีมเราฤดูกาลนี้เพราะคู่แข่งของเราก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่อย่างทางอินเตอร์มิลาน นั่นแน่นอนว่ามันย่อมจะสร้างความไม่พอใจให้กับทางซาร่ามากยิ่งขึ้น หลังจากก่อนหน้านี้แค่ตัวเขาตกเป็นตัวสำรอง 3 เกมติดต่อกัน เจ้าตัวก็ยังรับไม่ได้ จนถึงขั้นมีการโยนลูกระเบิดใส่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตโยนลูกระเบิดใส่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณปาระเบิดใส่กำแพงแบบนั้น มันก็มีโอกาสที่มันจะกระเด็นกลับมาหาที่ตัวคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วนั่นก็คือสถานการณ์ที่ตัวของทางโมของเรากำลังเผชิญอยู่ คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วเขารู้สึกนึกคิดอย่างไรกันบ้างกับเหตุการณ์ณปัจจุบัน เจ้าตัวก็มีการสะท้อนออกมาเป็นภาพดังต่อไปนี้ครับ ภาพที่ผมกำลังขึ้นให้เพื่อนๆดูอยู่นี้ หยิบฉวยมาจากทางอินสตาแกรมส่วนตัวของทางซาร่าเอง เพราะในขณะที่บรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขาเดินทางไปแข่งขันกับทางเนรัสซูลี่ ตัวของทางซาร่าก็โพสต์ภาพของเขาขณะที่อยู่ในยิมเพียงแค่คนเดียว และเป็นแบบคนเดียวจริงๆ เหมือนกับยิมร้างแล้วมีเขาฝึกซ้อมอยู่เพียงแค่คนเดียวโดยลำพัง แล้วที่มันสำคัญมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือ เขาไม่มีการเขียนแคปชั่นอะไรประกอบภาพนี้เอาไว้เลยแม้แต่คำเดียว ไม่มีแม้กระทั่งอีโมจิเลยด้วยซ้ำไป แต่หากเราไปดูในอินสตาแกรมของเขาก็จะเห็นได้ว่ามีแฟนบอลมากมายที่หลั่งไหลกันเข้าไปให้กำลังใจเขากับโพสต์ดังกล่าวข้างต้นนี้ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีการโพสต์เป็นรูปหัวใจสีแดง เพื่อหวังที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้ตัวของทางซาร่าให้เห็นว่ามันก็ยังมีแฟนบอลอีกมากมายนะ ที่ยังคงรักเขาและให้การสนับสนุนเขาไม่เปลี่ยนแปลง เขาเองยังคงไม่ได้เดินเดี่ยวดาย แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปเลยว่าภายในลึกๆในจิตใจของตัวโมนั้น เขาจะมีความนึกคิดอย่างไรกัน ซึ่งอันนี้ก็คงจะมีแต่เจ้าตัวเท่านั้นที่สามารถจะตอบประเด็นนี้ได้ ทีนี้เราจะมาดูประเด็นที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันเลยครับเพื่อนๆ ว่าสรุปแล้วสุดท้ายสถานการณ์ของทางซาร่ากับทีมของเรามันจะลากยาวไปจบลงที่ตรงไหนและอย่างไรกัน ซึ่งหนึ่งในคนที่น่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนั่นเอง หลังจากเขาก็มีการไปให้สัมภาษณ์กับทาง Amazon Prime Video ด้วยเหมือนกัน ที่ซึ่งเจ้าตัวก็มีการออกมาเปรยเป็นในเลยว่า ถ้าตัวของทางซาร่ารู้ว่าเขาทำผิด เขาเองก็สมควรจะเป็นคนออกมากล่าวคำขอโทษก่อนหรือไม่อย่างไรกัน ผมแยกเรื่องพวกนี้ออกจากกันได้นะสล็อตกล่าว มันเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับนักเตะที่ต้องมาเสียประตูในนาทีสุดท้ายตอนเกมการแข่งขันกับทางลีดส์ยูไนเต็ดทั้งๆที่เราแทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับคู่แข่งเลย แล้วมันก็ยากมากที่จะทำใจยอมรับมันได้ ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของเรามันก็หนักหนาอยู่แล้วนะ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก เรามีผู้เล่นเพียงแค่ 13 คนเท่านั้นที่พร้อมและมีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกหรือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วเมื่อคุณโดนยิง คุณเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดออกมา ปกติแล้วสิ่งแบบนั้นจะส่งผลกระทบต่อผู้เล่น เพราะนักเตะอย่างทางซาร่าคือคนที่ส่งอิทธิพลต่อสโมสรและบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมทีมของพวกเขา จากนั้นทางสล็อตก็ยังมีการกล่าวต่อไปอีกด้วยว่า มันเป็นเรื่องของที่สิ่งที่เราควรจะแสดงออกผ่านการลงเล่นในสนามมากกว่านะผมเข้าใจดีว่าในวันศุกร์ตอนงานแถลงข่าวทุกคนก็พยายามที่จะถามจี้ผมเกี่ยวกับเรื่องของโม ทุกคนสามารถจะทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นแหละในชีวิตแต่คำถามก็คือนักเตะรู้ตัวหรือไม่ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นมันผิด แล้วเขาก็ควรจะเป็นคนที่เริ่มต้นการแก้ไขหรือว่าจะต้องให้ผมเป็นคนเริ่มนั่นเป็นอีกคำถามหนึ่งนะ ซึ่งจากประโยคทิ้งท้ายของตัวสล็อตนี่แหละครับเพื่อนๆก็กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อหลายสำนักเลยว่าสล็อตมีการออกมาเรียกร้องคำขอโทษจากตัวของทางซาร่า ซึ่งหากเจ้าตัวมีความรักในสโมสรของเราและมีความเป็นมืออาชีพมากเพียงพอเขาก็น่าจะคิดได้ว่าสิ่งที่เจ้าตัวออกมาพูดต่อหน้าสาธารณะในแนวรบต่อทางสโมสรของเราแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาพึงกระทำอย่างน้อยๆหากเขากล้าออกมายืดอกและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างก็สามารถที่จะแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ในทางตรงกันข้ามหากทางซาร่ามีทิฐิหรืออีโก้ในตัวเองหากเขาไม่ยอมที่จะทำใดๆและคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกอยู่แล้วเรื่องนี้ก็จะจบลงแบบไม่ค่อยสวยนะ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางซาร่าอีกเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เราจะขยับมาดูว่ามุมมองของทางฝั่งของบรรดาสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียต่อเรื่องนี้จะเป็นเช่นไร เพราะก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมาอยู่แล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเงินสูงถึงระดับ 80-100 ล้านยูโรในการพรากตัวนักเตะไปโชว์ฝีเท้าที่ตะวันออกกลาง แต่ว่าล่าสุดครับเพื่อนๆมันมีแหล่งข่าวจากวงในของทางซาอุเองที่มีการออกมาเปิดเผยต่อทางจัสติน อัลโดเรตนักข่าวจากทาง RMC Sport ที่เขาก็ออกมาระบุชัดเลยว่าทางซาอุดิอาระเบียค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังอย่างมากกับดีลนี้ ซาอุดิอาระเบียจะทำทุกอย่างเท่าที่พวกเขาทำได้เพื่อนำตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทีมนะอัลโดเรตกล่าวนอกจากนี้ประเทศจากตะวันออกกลางพวกเขาก็พยายามอย่างหนักซึ่งหวังจะใช้ความขัดแย้งระหว่างทางต้นสังกัดอย่างทางลิเวอร์พูลมาเป็นประโยชน์ให้กับพวกเขา ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือแหล่งข่าวจากภายในกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบียหรือทาง PIF ซึ่งดูแลควบคุมหลายสโมสรที่ลงเล่นอยู่ในลีกซาอุอีกด้วย นอกจากคำให้การดังกล่าวข้างต้นของนักข่าวจากทาง RMC Sport แล้วครับเพื่อนๆ พวกเขาก็ยังมีการอ้างอิงแหล่งข่าวจากทางภายใน PIF เองที่เป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แต่ขอสงวนไม่เปิดเผยชื่อออกมาหรืออาจจะบอกว่าเป็นแหล่งข่าวนิรนามก็ได้ เรากำลังติดตามสถานการณ์ของทางซาร่าอยู่อย่างใกล้ชิดนะ แหล่งข่าวที่มีความใกล้ชิดกับทาง PIF ระบุ เราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ในเรื่องของการย้ายทีม ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสัญญายืมตัวหรือการซื้อขาด ตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาหรือพูดคุยกับทางสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรง นักเตะทุกคนจะต้องผ่านช่วงขาขึ้นและขาลง ซาร่าเองก็อายุ 33 ปีแล้ว และเขายังมีสิ่งที่มอบให้กับวงการฟุตบอลได้อีกมากมาย ซาร่าเป็นนักเตะฟุตบอลระดับซุปเปอร์สตาร์ดังที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก และเขาเองก็จะนำหลายสิ่งหลายอย่างมาสู่ซาอุโปริได้ ซึ่งหากเรื่องดังกล่าวข้างต้นนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และถ้าซาร่าไม่สามารถที่จะตกลงกับทางอาร์เนอร์สล็อตรวมถึงสโมสรของเราได้ โอกาสที่เขาจะย้ายทีมออกไปก็ค่อนข้างที่จะมีสูงกันเลยทีเดียว และหากเป็นที่ซาอุด้วย ก็หมายความว่าทีมของเราอาจจะได้เงินก้อนโตกลับมาจากดีลนี้ หากตัวของทางซาร่ายังคงไม่มีการออกมาขอโทษขอโพยอย่างที่ควรจะทำไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆหลังจากเราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาร่ากันไปแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาดูอนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตกันบ้าง เพราะแม้เจ้าตัวจะสามารถนำทีมบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางอินเตอร์ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตของเขาจะยังมีความแน่นอนขึ้นมา หรือว่าเจ้าตัวจะรอดพ้นกับการคาดโทษคาดทัณฑ์ที่ทางผู้บริหารของทีมเรามีการให้เอาไว้กับเขา เพราะผลงานในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ไหวเลยครับเพื่อนๆ การคว้าชัยชนะได้เพียงนัดเดียวไม่สามารถจะกอบกู้สถานการณ์ทั้งหมดขึ้นมาได้ แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง เมื่อทางนิโคลัสบีเบอร์ครับ ซึ่งเป็นนักข่าวคนดังมีการออกมาชี้เป้าเลยว่ามันมีการจับเห็นถึงตัวของทางเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ออกเดินทางจากทางเมืองลิเวอร์พูลของเรามุ่งหน้าไปที่เมืองมิลาน แล้วจากนั้นหลังจากที่มีจบการแข่งขันกับทางอินเตอร์ไป เครื่องบินเจ็ตดังกล่าวก็จะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นตอนเช้าเพื่อมุ่งหน้าไปสู่กรุงมาดริด ซึ่งจากโพสต์นี้ก็ทำให้หลายๆคนมีการนำไปวิเคราะห์ทำ GAT PAT เชื่อมโยงเลยว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้มันมีการบินเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแบบนี้น่าจะเป็นผู้บริหารคนใดคนหนึ่งของทีมเราหรือไม่ นั่นก็คือการที่พวกเขาเดินทางจากเมืองลิเวอร์พูลเพื่อไปเข้าชมเกมที่สนามซานซีโร่หรือสนามจูเซปเป้เมซ่าระหว่างทีมของเรากับทางอินเตอร์แล้วจากนั้นก็มีการเดินทางต่อไปที่ประเทศสเปน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงมันก็อาจจะเป็นตัวของทาง ริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของเราและรวมไปถึงทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่นั่งเครื่องบินเจ็ตไปชมเกมที่สนามแล้วจากนั้นก็ค่อยเดินทางต่อไปที่กรุงมาดริดซึ่งมันก็จะมาเชื่อมโยงกับอีกหนึ่งข่าวที่ถูกรายงานข่าวตีคู่กันมาเลยครับเพื่อนๆแต่คราวนี้เป็นตัวของทางเจมส์วอร์ดแลนด์ที่ซึ่งเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นนักข่าวสายหงส์คนหนึ่งเขามีการระบุข้อความเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ ทั้งตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิวจ์ต่างก็เข้าชมเกมเมื่อคืนนี้และเชสฟาเบกัสก็อยู่ในสนามด้วย ซึ่งนั่นจะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์เป็นคนเชิญให้ทางฟาเบกัสเข้ามาชมเกมระหว่างทีมของเราในเกมการแข่งขันที่บุกไปเยือนทางอินเตอร์ แล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของทางฮิวจ์เอ็ดเวิร์ดและทางฟาเบกัสก็จะใช้โอกาสนี้ในการประชุมหารือกัน มันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเรายื่นข้อเสนอทาบทามเขาอย่างเป็นทางการ แต่หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นการพูดคุยกันเอาไว้ในเบื้องต้นว่า หากเกิดการเปลี่ยนแปลงในทีมแอนฟิลด์จริง มันมีโอกาสหรือไม่ที่เราจะไปดึงตัวทางฟาเบกัสที่ปัจจุบันเขาเองก็ทำงานคุมทีมทางโคโมอยู่ในเวทีเกาโชเซเรียอาอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าหากเจ้าตัวยังคงติดสัญญาอยู่เราก็ต้องไปดูเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆ และนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผู้บริหารของทีมเราจึงต้องเดินทางมาพูดคุยกับเขาด้วยตัวเองแบบนี้ แล้วคำถามที่ตามมาเลยก็คือแล้วทำไมถึงต้องมีการบินต่อไปที่ประเทศสเปนด้วยล่ะหลังจากจบการแข่งขันกับทางอินเตอร์แล้วซึ่งก็มีข้ออธิบายในประเด็นนี้ออกมาอย่างน่าสนใจว่าอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าการพูดคุยกับฟาเบกัสนั้นก็เป็นเพียงแค่การพูดคุยเบื้องต้นยังไม่ได้มีการฟันธงว่าเราจะเลือกเขาเข้ามาคุมทีมดังนั้นการที่ตัวของทางฮิวช์และรวมไปถึงทางเอ็ดเวิร์ดมีการเดินทางต่อไปที่ประเทศสเปนก็เป็นไปได้มากว่าเขาจะเข้าไปพูดคุยกับตัวของทางชาบี้อลองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงของทางฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหลังจากทางฝั่งอลองโซเองก็ถูกคาดทันจากทางฟลอเรนติโนเปเรสเอาไว้แล้วว่าถ้าพ่ายแพ้ให้กับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมกลางสัปดาห์นี้อีกเขาจะถูกเด้งออกจากตำแหน่ง ดังนั้นการที่ตัวของทางฮิชและเอ็ดเวิร์ดเข้าไปพูดคุยกับตัวของทางอลองโซเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายเข้ามาคุมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไปก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลแต่มันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับการที่เขามีการพูดคุยกับทางฟาเบกัสเอาไว้ก็คือการพูดคุยกับอลองโซในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการที่จะทราบเงื่อนไขและความเป็นไปได้เท่านั้นยังไม่ถึงขั้นว่ามีการนำสัญญาไปให้เขาเซ็นหรืออะไรแบบนั้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ